สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับบ่าวม็อบสิมา เนี่ย สำหรับมือใหม่นะครับสิมาเว้าแนวทางนะครับ การ เลือก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับสำหรับควายนะครับ ผมพี่น้อง กะก่อนอื่นนะครับกะฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้บ่าวม็อบนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ การเลือกแม่พันธุ์นะครับง่ายๆเลยนะครับ พี่น้อง ผมอยากให้ พี่น้องนะครับ ตาม แนวทางนะครับ ตามความรู้ที่ผมได้ ศึกษามานะครับ อาจจะ มีประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้อง อาจจะบ่หลายนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ การเลือกแม่พันธุ์นะครับสำหรับควายนะครับ ให้ เลือกนะครับพี่น้อง เน้นคำว่าพัฒนานะครับ แม่พันธุ์ต้อง เป็นควายที่ส่งลูกดีนะครับ การส่งลูกดีนี่บ่เกี่ยวว่ากับ แม่นั่นสูง แม่นั่นงามบ่งามนะครับ แม่นั่นเตี้ย แม่นั่นสั้นนะครับ บ่ได้เกี่ยวนะครับ คำว่าแม่พันธุ์นะครับเราต้องเบิ่งผลงานนะครับ ว่าผลงานเขาเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งคันเฮาเบิ่งเหล่ากอได้ก็คือ อาจสิเบิ่งแม่เบิ่งพ่อเขาได้นะครับ แล้วก็เบิ่งรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนะครับ ได้แฮ่งดีนะครับ พี่น้อง แต่คันเฮาตามบ่ได้นะครับเฮาซื้ออยู่ตลาดนัดนะครับ หรือไปซื้อเห็นแต่แม่ กับลูกนะครับ นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ พี่น้อง คันเห็น ตัวสาวตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็สิยากแน่นะครับ เพราะว่าบ่รู้ว่าเพิ่นขุนหยังมาแน่นะครับ ขุนหัวอาหารนะครับ ยานะครับ ระเบิดโครงสร้างระเบิดกล้ามเนื้อนะครับเฮาสิบ่เห็นพันธุกรรมที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าเฮามาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ มันก็สิ ต้องเบิ่งให้ละเอียดนะครับ แม่พันธุ์นะครับ สำคัญเลยเบิ่งผลงานนะครับ เบิ่งลูกเขาว่า ต้องพยายามหาตัวที่เบิ่งลูกหรือว่ามีผลงานแล้วนะครับ เฮาสิได้เบิ่งว่ามันส่งลูกดีบ่นะครับท้ายดีบ่นะครับเหลี่ยมโตนะครับท้ายหักบ่นะครับ หางสั้นหางล่าม แล้วก็ กีบเล็บนะครับ การยืนนะครับสำคัญนะครับ เบิ่งไหล่หน้านะครับ เบิ่งบั้นท้ายนะครับ การให้กล้ามเนื้อนะครับ เบิ่งหน้าเขาหน้าตานะครับ เบิ่งลำคอนะครับ นี่ก็คือข้อได้เปรียบนะครับคันเฮาซื้อแม่ลูก เฮาสิ เห็นได้ชัดเลยว่าแม่ตัวนี้นะครับให้ลูกดีบ่ดีนะครับ บ่ต้องไปสนใจว่าแม่มันสิงามบ่งามนะครับคันเฮาสิมาเลี้ยงเอาลูกเลี้ยงพัฒนานะครับ แม่ส่งลูกดีนี่ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของแม่พันธุ์นะครับ แล้วเฮาก็ค่อยมาเลือกตัวผู้ใส่นะครับพ่อพันธุ์ใส่นะครับ นี่ก็คือการเลือกแม่พันธุ์แบบพื้นฐานเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ อย่าไปให้ความสำคัญกับงามบ่งามนะครับ เบิ่งผลงานอย่างเดียวนะครับ ว่าลูกเขางามบ่งามนะครับ ลูกเขาดีบ่ดีนะครับ อย่าไปเบิ่งแชมป์นะครับ พี่น้อง แชมป์นี่บ่ยากนะครับ พี่น้องบางสนามนะครับควายบ่หลายนะครับ แข่งกันแค่ตัวสองตัวก็ได้แชมป์นะครับ บางตัวบ่มีฮอดควายนะครับ พี่น้องบางสนามบ่มีฮอดควายเพราะว่ามันเป็นเราต้องเบิ่งด้วยว่ามันเป็นงานน้อยงานใหญ่นะครับ ช่วงโรคหลายเขาก็บ่ค่อยไปกันนะครับ ของดีๆเขาก็บ่ค่อยไปกันนะครับ พี่น้องคันช่วงที่สนามน้อยๆคนก็บ่อยากย้ายนะครับซุมตัวงามๆเพิ่นก็บ่ย้ายไปนะครับ มันบ่คุ้มค่านะครับ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้เสียควายได้นะครับ เวลาย้ายดุๆนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ บางคนเบิ่งแต่แชมป์แต่แชมป์นะครับบ่เคยไปสนามนะครับบ่รู้ว่าการประกวดควายเป็นจั่งใดนะครับบ่รู้ว่าบางสนามมีควายจักตัวนะครับ รุ่นที่ประกวดมีจักตัวนะครับ <coughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นอย่าไปมองในเรื่องแชมป์นะครับให้เบิ่งผลงานนะครับ ผลงานนะครับ แม่พันธุ์หลายตัวนะครับ ได้แชมป์ได้หยังนะครับ แต่ว่าผลงานอาจก็สิบ่เป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นบ่ดังนะครับ เป็นคนบ่ค่อยนิยมนะครับ การเลือกพ่อพันธุ์นะครับ คือกันนะครับ พี่น้องอย่าเบิ่งแชมป์นะครับ อย่าเบิ่งถ้วยนะครับ ต้องเบิ่งผลงานอย่างเดียวนะครับ ต้องเบิ่งผลงานอย่างเดียวนะครับ เป็นหลักเป็นสิ่งสำคัญเลย มีปัจจุบันมีพ่อพันธุ์ดังๆหลายตัวนะครับ พี่น้อง แต่ว่ามีบ่กี่ตัวที่ให้ลูกเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ นั่นก็คือว่าเป็นที่ยอมรับของในวงการควายนะครับ ที่เอามาพัฒนานะครับ การเบิ่งว่าพ่อพันธุ์ให้ลูกตัวดีบ่ดีนะครับ พี่น้องก็พยายามเบิ่งนำคอกบ้านๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงนำธรรมชาตินะครับ เพิ่น <coughs> บ่ได้ขุนนะครับบ่ได้เร่งยานะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเฮาสิได้เห็นพันธุกรรมที่แท้จริงนะครับ ในการถ่ายทอด แล้วก็มาปรับใส่ในเรื่องของแม่ควายเฮานะครับพ่อพันธุ์บางตัวนะครับ พี่น้องเป็นควายส่งลูกกับแม่บ้านๆดีนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนของเฮานะครับเฮาสิได้เห็นแนวทางนะครับ ผมเฮาก็มาแก้เอานะครับ สมมุติว่าแม่พันธุ์เฮาหลังเอ็นนะครับท้ายหักนะครับเฮาก็พยายามหาพ่อที่ส่งลูกเรื่องท้ายตรงนะครับบั้นท้ายบ่หักนะครับบั้นท้ายเป็นรูปบักนาวตัดหรือวงรีนะครับ เป็นวงกลมเครื่องวงกลมนะครับ หรือท้ายม่นท้ายงามนะครับเราต้องศึกษาว่าพ่อพันธุ์ตัวใดจ่ายลูกจั่งใดนะครับ ลักษณะเด่นนะครับ หรือบางคนสิแก้เรื่องหน้าเขานะครับ เราก็ต้องไปศึกษาว่าพ่อพันธุ์ตัวใดให้ลูกที่ว่าเขาสวย ปรับเขาได้นะครับ นั่นเราก็ เอามาปรับมาแก้กับแม่พันธุ์เรานะครับผมนี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญคันบ่อยากเสียเวลาหลายนะครับพี่น้องการเลือกพ่อพันธุ์ก็คือ พยายามเลือกพ่อพันธุ์ที่มีผลงานแล้วนะครับ เราบ่ต้องไปทดลองเองนะครับมันเสียเวลานะครับบางทีมันเสียเวลา เรา เบิ่งว่าตัวนี้แน่นอนนะครับจ่ายลูกแน่นอนนะครับไปเบิ่งว่าจ่ายลูกกับแม่งามๆเป็นจั่งใดนะครับแม่กลางๆเป็นจั่งใด แล้วก็จ่ายกับแม่น้อยๆพื้นบ้านเป็นจั่งใดนะครับเราสิได้เปรียบเทียบกันว่า มันจ่ายลูกคงที่บ่นะครับเป็นมาตรฐานบ่นะครับบ่แม่น เตี้ยสูงนะครับแล้วแต่ เราก็ต้องเบิ่งหลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่มาปรับใช้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ การเลือกที่มีผลงานแล้ว บ่เสียเวลาแน่นอนนะครับเพราะว่า สั่วเราสิได้นี่นะครับ แล้วก็สิมาพัฒนารุ่นต่อไปเนี่ยโดนครับ 4-5 ปีนะครับ สั่วสิท้องนะครับพี่น้องตีไปเลยปีหนึ่งนะครับออก นะครับ ส่วนสิเลี้ยงไปอีกส่วนสิฮอดทับอย่างน้อยก็ต้อง2 ปี2 ปีขึ้นนะครับ แต่คันสิเฮ็ดควายพัฒนาแล้วให้มันเติบโตอีหลีก็2 ปีครึ่งฮอด3 ปีนะครับค่อยผสม ก็สิแบบคันคิดว่า2 ปีครึ่งนะครับผสมกับท้องปีหนึ่งนะครับเป็น3 ปีแล้วนะพี่น้อง ส่วนสิเห็นรุ่นลูกอีกนะครับ5-6 ปีนะครับ มันเสียเวลานะครับพี่น้อง เฮา ไปแบบรวดลัดนะครับประสบการณ์บางอย่างเฮาบ่ต้องเรียนรู้เองนะครับพี่น้องเฮา ศึกษานะครับเรียนรู้จากคนอื่นนะครับแล้วก็เอามาปรับใช้เพื่อเฮาสิได้ก้าว ให้เร็วขึ้นนะครับย่างทางลัดนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องไป ศึกษาเองแล้วก็เสี่ยงเองนะครับพี่น้อง พ่อพันธุ์มีหลายนะครับปัจจุบันนี้ได้ถ้วยได้แชมป์หลายนะครับผมก็ เว้าแบบตรงๆนะครับพี่น้องเพราะว่า เราต้องเบิ่งผลงานนะครับอย่าเบิ่งรางวัลนะครับเพราะว่า บางตัวก็ ใหญ่ญ้อนหัวอาหารนะครับใหญ่ญ้อนยาก็หลายตัวนะครับแต่ว่า ผลงานนำ บ้านบ่ค่อยนิยมก็มีนะครับอันนี้ก็เว้ากันตรงๆนะครับ ก็ จินตนาการเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในการพัฒนา เฮาก็เบิ่งเอานะครับ เวลาไปหลายๆคอกนะครับ ไปเบิ่งหลายๆคอก ไปเบิ่งหลายๆฟาร์ม แล้วก็ไปงานประกวดดุๆนะครับ พี่น้อง เฮาสิได้เห็น เฮาสิเบิ่งออกนะครับ การไปงานประกวดควายบ่แม่นว่าไปเบิ่งแต่ควายตัวใดได้แชมป์ ควายตัวใดงามบ่งามนะครับ สิ่งสำคัญที่ผมไปนี่ ผมบ่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องผู้ใดได้แชมป์นะครับ ผมสิไปเบิ่งว่าแม่ประมาณนี้นะครับ ให้ลูกจั่งใดนะครับ พ่อนี่เป็นให้ลูกจั่งใดนะครับ ตัวนี้ได้แชมป์เป็นลูกพ่อใด แม่เขาเป็นตัวใดนะครับ แล้วจ่ายลูกลักษณะเป็นจั่งใดนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญนะครับ ในการไปงานประกวดควายนะครับ สำหรับผมนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ หรือในการพัฒนาสายพันธุ์ในการเลือกนะครับ ก็เป็นความคิดนะครับ หรือเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากมือใหม่นะครับ สำหรับคนที่เก่งแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจสิบ่จำเป็นหลายนะครับ กับคลิปนี้นะครับผม แต่ก็อยากให้มือใหม่นะครับ ได้เรียนรู้นะครับ เพื่อที่ในเป็นแนวทาง หรือบางคนมีแนวทางของเจ้าของนะครับ ก็ไปแนวทางของเจ้าของนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ มาเลี้ยงควายมาซอยกันนะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมันสิหายไปจากบ้านเมืองเฮานะครับ เดี๋ยวสิได้ไปซื้อจากเวียดนาม จากลาวเข้ามานะครับ คันเฮาบ่ซอยกันเลี้ยง ซอยกันอนุรักษ์นะครับ อีก 5 ปี 10 ปีนะครับ พ่อแม่คนรุ่นใหม่อาจสิบ่ฮู้จักควายนะครับ เพราะว่ามันหาดูยากนะครับ วาดรูปควายบ่เป็นนะครับ ลูกถามก็บ่ฮู้จักนะครับ ต้องได้เปิดอินเทอร์เน็ตเบิ่งนะครับ ค่อยสิรู้นะครับ มันก็เป็นสัตว์ถือว่ามีบุญคุณนะครับ กับเฮามาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ จนฮอดปัจจุบันนะครับ วิถีการเลี้ยงควายอาจสิเปลี่ยนไปนะครับ ความสำคัญของควายอาจสิเปลี่ยนไปนะครับ แต่คุณค่ากับทางจิตใจก็ยังคงอยู่คือเก่านะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง แล้วก็กดติดตามกดซับสไครบ์นะครับ ให้บ่าวม็อบนะครับ สวัสดีครับ